วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ทุกบ่าย2 โมงนะครับของแต่ละวันก็จะมีการให้ความรู้แลกเปลี่ยนความรู้กัน วันนี้ก็จะมาดูในพื้นที่จริงว่าศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ แต่ละจุดแสดงแนวคิดเรื่องอะไร จะได้เป็นเผื่อเป็นประโยชน์กับผู้ที่ชมอยู่ทางบ้านเนาะ ทีนี้ผู้โดยเฉพาะพรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้จะงดการถ่ายทอดสดไลฟ์สดตอนบ่าย2 โมงแจ้งให้ทราบนะพรุ่งนี้จะงด1 วันนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนมีภารกิจจะต้องไปช่วยขุดคลองไส้ไก่กับลูกศิษย์นะครับเนาะที่เขามาทำโคกหนองนาอยู่ในจังหวัดนครนายกนะครับพรุ่งนี้ จะนัดกันว่าเจ้าหน้าที่ศูนย์จะไปช่วยกันขุดคลองไส้ไก่พรุ่งนี้จึงงดถ่ายทอดสด1 วันเนาะ วันนี้เราก็เริ่มจุดจากจุดแรกก่อนคือ เริ่มต้นจากชื่อร้านก่อน ชื่อร้านคืนชีวิตให้แผ่นดินเนี่ยมันเป็นคำขวัญของเครือข่ายกสิกรรมไร้กสิกรรมธรรมชาติของเรานะครับ คือเป็นเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติของเรา เพราะเครือข่ายของเราเนี่ยจะทำการเกษตรโดยไม่ใช้สารเคมีที่ใส่ลงมาในดิน เราก็เลยมีคำขวัญในหมู่กสิกรรมธรรมชาติเราก็คือคืนชีวิตให้แผ่นดิน นะครับ แล้วก็มีข้อความว่าเพราะรักจึงอยากให้คนรู้ อันนี้มาจาก เนื้อหาเนี่ยมาจากเนื่องจากเราอะรักพวกท่านทั้งหลาย จึงอยากให้พวกเราเนี่ยมีความรู้พึ่งตนเกี่ยวเรื่องผลิตภัณฑ์ งั้นที่ศูนย์ผู้รักธรรมชาติจึงมีภารกิจในการสอนสำหรับผู้ที่มาเข้าคอร์สอบรมด้วย ผู้ที่มีความประสงค์ครอบครัวเสาร์อาทิตย์ว่างเขาจะโทรมานัดว่าศูนย์ภูมิรักษ์ว่าง นะครับเขาจะเอาครอบครัว มาเรียนรู้เกี่ยวเรื่องการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพราะรักพวกท่านพวกเราศูนย์ผู้รักธรรมชาติทุกคนจึง จะให้ความรู้ในการพึ่งตนเองเพื่อจะลดค่าใช้จ่าย แล้วก็ถ้าใครมีลู่ทางจะไปขายเพิ่มรายได้ก็แล้วแต่นะครับแต่จุดหลักเราคือต้องการให้มีความรู้ในการพึ่งตนเนาะอันนี้เป็นชื่อร้านความเป็นมาของชื่อร้าน และความเป็นมาของข้อความคำว่าเพราะรักจึงอยากให้รู้เดี๋ยวอันดับต่อไปก็จะให้เจ้าหน้าที่ที่เขารับผิดชอบเกี่ยวเรื่องร้านค้าให้พวกเราจะได้มาดูรูปลักษณ์ว่าในแต่ละช่องการเก็บ วัสดุ วัตถุดิบต่างๆ เราจัดเก็บยังไงมีวัตถุดิบอะไรบ้าง แล้วจากวัตถุดิบเนี่ยมันมาผสมสมุนไพรยังไงให้มาออกเป็นสำเร็จรูปเนาะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะมาให้ข้อมูลเนาะเพื่อจะเห็นรูปลักษณ์ของศูนย์วิรักษ์ว่าจุดนี้เป็นจุดที่เราจำหน่ายวัตถุดิบและวัตถุดิบ แล้วก็ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปเนาะเกี่ยวกับเรื่องของใช้ในร่างกายเราขอเชิญพบกับโอเลยครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะคะเดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะซึ่งจุดนี้นะคะเป็นในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะคะก็คือการทำผลิตภัณฑ์ใช้เองนะคะซึ่งการทำผลิตภัณฑ์ใช้เองเดี๋ยวเนื่องจากเราเนี่ยจะมี วัตถุดิบนะคะในเรื่องของการจำหน่ายให้สำหรับผู้ที่สนใจนะคะแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการบอกสูตรด้วยเดี๋ยวเราจะมาดูว่าการทำผลิตภัณฑ์นั้นนะคะมีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะซึ่งตรงนี้นะคะเป็นการลดตัวเคมีลงนะคะเราก็จะเลือกเฉพาะตัวที่จำเป็นนะคะซึ่งเป็นตัวแรกเลยนะคะก็คือเป็นสบู่ก้อนใสกลีเซอรีนค่ะตัวนี้นะคะเราก็จะ มีในเรื่องของกลีเซอรีนละค่ะเป็นหลักนะคะเพราะว่าเป็นเนื้อสบู่นะคะสาเหตุที่เราเลือกสบู่ใสกลีเซอรีนเพราะว่าตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะแล้วก็จะมีน้ำหอมค่ะซึ่งหลายคนคิดว่าเอ๊ะอะไรที่มันไม่หอมมันก็ไม่น่าใช้นะคะแล้วก็มีในเรื่องของน้ำผึ้งรวมไปถึงในเรื่องของการ น้ำสมุนไพรด้วยนะคะซึ่งสบู่ก้อนนะคะ1กิโลนะคะเราก็จะทำได้ทั้งหมดนะคะ20 ก้อนถ้าเป็นขนาด50 กรัมนะคะตัวนี้นะคะอันนี้ก็คือเราไป ซื้อจากทางระยองมานะคะก็ราคาอยู่ที่210 บาทค่ะ ส่วนจุดที่2ตัวที่2นะคะเมื่อเป็นสบู่ก้อนแล้วนะคะก็จะเป็นในเรื่องของสบู่เหลวค่ะสบู่เหลวนะคะบางท่านเนี่ยเวลาใช้สบู่ก้อนไอ้ฟองอาจจะไม่เยอะนะคะดังนั้นเนี่ยบางคนอาจจะติดที่สบู่เหลวค่ะสบู่เหลวตัวนี้นะคะก็คือ จะเป็นในเรื่องของการลดตัวเคมีลงเราจะเลือกตัวที่จำเป็นนะคะซึ่งส่วนผสมนะคะของการทำสบู่เหลวนะคะตัวแรกก็คือจะมีในเรื่องของ AD25 ค่ะซึ่ง AD25 นะคะเป็นสารตั้งต้นที่ทำให้เกิดฟองค่ะแล้วก็มีสารชำระล้างอยู่ในตัวนะคะตัวที่2ค่ะอยากให้ผลิตภัณฑ์ของเรามีการความเงางามนะคะเราก็จะมีมุกค่ะมุกนะคะเป็นตัวเคมีนะคะเพื่อที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเกิดการเงางามนะคะแล้วก็มีน้ำหอมนะคะแล้วก็มีเกลือนะคะอันนี้ก็คือเป็นเคมีที่เป็นชุดที่เขาจัดให้ที่เราต้องไปหาเพิ่มนะคะก็คือน้ำเปล่าแล้วก็น้ำสมุนไพรค่ะสมุนไพรก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกตัวไหนนะคะอันนี้พอเราทำเสร็จแล้วนะคะจะทำได้2กิโลกับ7ขีดหรือว่า 2,700 ml นะคะราคา200 บาทนะคะ แล้วก็เมื่อมีเกี่ยวกับหน้าเกี่ยวกับตัวแล้วนะคะก็เป็นแชมพูสระผมค่ะตัวแชมพูสระผมนะคะตัวนี้นะคะเอาก็จะไปหาซื้อที่อื่นเนี่ย ไม่มีนะคะเพราะเป็นสูตรเฉพาะที่ทางพี่ที่อยู่ระยองเขาให้นักเคมีตีขึ้นมาให้นะคะซึ่งตัวนี้เราจะเรียกว่าหัวเชื้อแชมพูมุกนะคะบางคนอาจจะไปคุ้นหูในเรื่องของตัว N70 N8000 แต่ตัวนี้เขาจะตีผสมมาให้เราเรียบร้อยแล้วตัวแรกนะคะที่มีก็คือถุงใหญ่สุดเลยก็คือจะเป็นในเรื่องของหัวเชื้อแชมพูมุกค่ะตัวนี้จะทำให้เกิดฟองแล้วก็มีสารชำระล้างนะคะแล้วก็มีตัว SME 29 ที่เป็นขวดนะคะฝาสีม่วงเนี่ยค่ะตัว SME 29 นะคะเป็นตัวที่ทำให้ผมเราเกิดการนุ่มลื่นนะคะแล้วก็มีเกลือค่ะมีน้ำหอมมีการเสียแล้วก็น้ำเปล่ากับน้ำสมุนไพรเราหาเองอันนี้240 บาทนะคะทำได้2กิโลค่ะ แล้วก็ ถัดมานะคะก็คือจะเป็นตัว น้ำยาอเนกประสงค์นะคะ ซึ่งน้ำยาอเนกประสงค์นะคะก็คือจะมีเฉพาะเกลือแล้วก็ N70 เท่านั้นนะคะตัวนี้ก็คือ110 บาททำได้10 ลิตรนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นน้ำยาล้างจานซึ่งหนูเชื่อว่าหลายบ้านนะคะแน่นอนว่าสิ่งที่เราต้องใช้กันอยู่แล้วทุกวันแล้วก็ใช้ประจำเลยก็คือน้ำยาล้างจานค่ะซึ่งน้ำยาล้างจานนะคะเราก็สามารถที่จะทำเองได้นะคะซึ่งใช้เวลาการทำเนี่ยไม่นานนะคะ ตัวแรกเลยที่เรามีก็คือจะเป็น N70 ค่ะแน่นอนว่า N70 นะคะเป็นสารตั้งต้นที่ทำให้เกิดฟองเราจะไปเห็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆเยอะมากในเรื่องของตัว N70 นะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของเกลือค่ะเกลือหรือที่เราเรียกกันว่าเป็นผงข้นนะคะแล้วก็จะมีฟองนะคะเพราะว่าถ้าเวลาล้างแล้วหลายคนจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยถ้าฟองเยอะมันจะสะอาดนะคะก็จะมีการในเรื่องของการใส่ฟองลงไปนะคะแล้วก็มี การเสียน้ำหอมและก็สีค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นน้ำยาล้างจานตัวนี้190 บาทนะคะทำได้10 ลิตรนะคะแล้วก็สามารถเก็บผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะได้ถึง2 ปีนะคะ ถัดมานะคะเป็นน้ำยาซักผ้านะคะสูตรซักเครื่องนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเคมีล้วนๆเลยนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะเราเป็นการลดตัวเคมีลงเราเลือกตัวที่จำเป็นนะคะถ้าตัวไหนที่ไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องใส่นะคะแต่ว่าตัวนี้นะคะเราจะมีที่เป็นขวดนะคะ N8000 นะคะก็คือขวดนี้นะคะ N8000 ก็คือเจือจางมาจาก N70 อีกทีหนึ่งนะคะ N8000 เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการที่ทำให้เกิดฟองแล้วก็มีสารชำระล้างนะคะแล้วก็มีตัว F24 นะคะตัว F24 เนี่ยนะคะก็คือเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการขจัดคราบนะคะแต่บางทีเราอาจจะไปเจอในเรื่องของ LA 60 LA 40นะคะแต่ว่าตัวนี้จะใช้ตัว F24 นะคะแล้วก็จะมี NP9 นะคะตัว NP9 นะคะเป็นตัวที่ ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะมันจะช่วยเรื่องของการขจัดคราบฝังลึกค่ะแล้วก็จะมีน้ำหอมนะคะแล้วก็มี สีนะคะหรือว่าตัวที่ทำให้ผ้าเรากระจ่างนะคะทำให้ผ้าไม่หมองแล้วก็จะมีน้ำเปล่าอีกประมาณ3 ลิตรนะคะ แล้วก็ จะมีในเรื่องของ น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะน้ำยาปรับผ้านุ่มแน่นอนว่าเวลาที่เราซักผ้านะคะเราจะสูญเสียเงินไปกับการซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยเยอะนะคะก็สามารถทำเองได้ตัวนี้จะเป็นน้ำหอมกลิ่นไฟลายสีชมพูค่ะส่วนผสมนะคะตัวนี้นะคะก็ มีหัวเชื้อขวดที่ใหญ่ที่สุดนะคะก็คือเป็นหัวเชื้อของปรับผ้านุ่มนะคะแล้วก็จะมีขวดฟ้าสีเหลือง SA ตัว SA นะคะเป็นตัวที่ ทำให้ ติดเนื้อผ้าเราทำให้แบบเหมือนขยับแล้วหอมนะคะเป็นตัวขยับแล้วหอมแล้วก็มีน้ำหอมค่ะกลิ่นแล้วแต่ว่าเราจะชอบกลิ่นไหน Fine Line Essence Comfort ได้หมดเลยนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของการเสียน้ำเปล่าอีก 9.5 ลิตรนะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็ สามารถทำได้ 10 ลิตรค่ะซึ่งส่วนผสมและวิธีทำต่างๆนะคะซึ่งทางเราเนี่ยก็ได้มีการ ทำเป็นไลฟ์สดลงไปแล้วนะคะก็อาจารย์ปัญญาเนี่ยก็ได้มีการสอนในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะเมื่อเรารู้แล้วว่าส่วนผสมวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะคะ ตัวที่จะต้องใช้เคมีใช้สมุนไพรนะคะก็จะมีสบู่ก้อนสบู่เหลวแชมพูเดี๋ยวเรามาดูว่าสมุนไพรที่เราเอามาใช้ในผลิตภัณฑ์ของเรามีอะไรบ้างนะคะโดยที่เราจะเริ่มจากหัวก่อนเลยเกี่ยวกับเส้นผมนะคะเกี่ยวกับเส้นผมนะคะสมุนไพรที่เกี่ยวกับเส้นผมนะคะก็คือ เราก็เลือกเลยว่าสมุนไพรบ้านเรานะคะมีตัวไหนอย่างเช่นขิงนะคะขิงเนี่ยจะใช้เง่านะคะทำให้ผมเราเนี่ยงอกขึ้นมาใหม่นะคะสำหรับคนไหนที่ต้องการกระตุ้นให้ผมเกิดขึ้นมาเร็วต้องใช้ขิงนะคะแล้วก็มีขี้เหล็กนะคะใบขี้เหล็กเนี่ยนะคะก็จะช่วยทำให้ผมของเราดกดำเงางามดอกขี้เหล็กจะช่วยในเรื่องของการแก้รังแคนะคะบางทีเราต้มน้ำขี้เหล็กเนี่ยเวลาที่เราจะแกงขี้เหล็กเราต้มน้ำขี้เหล็กแทนที่เราจะทิ้งเราก็สามารถเอามาทำเป็นแชมพูสระผมได้หรือว่าหมักผมเราได้เหมือนกันนะคะมีตะไคร้ค่ะตะไคร้นะคะเราจะใช้ลำต้นนะคะลำต้นของตะไคร้นะคะก็จะช่วยสำหรับคนไหนที่ผมแตกปลายนะคะมีทองพันช่างนะคะทองพันช่างเนี่ยเราจะใช้รากตัวนี้จะช่วยสำหรับคนไหนที่งอกก่อนวัยนะคะ แล้วก็จะมีบอระเพ็ดค่ะบอระเพ็ดนะคะก็จะใช้เถาบอระเพ็ดเลยตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของ คนไหนที่ ช่วยในเรื่องของคนไหนที่ผมร่วงนะคะแล้วก็แก้หงอกด้วยนะคะซึ่งมีหลายคนที่เอาบอระเพ็ดไปทอดกับน้ำมันมะพร้าวนะคะ แล้วก็จะมีผักบุ้งนะคะที่เรากินนะคะไม่ว่าจะเป็นบุ้งผักบุ้งไทยผักบุ้งจีนได้หมดเลยนะคะผักบุ้งนะคะก็จะช่วยแก้ผมร่วงเหมือนกันนะคะแล้วก็ผักปังค่ะผักปังเนี่ยก็จะใช้รากนะคะช่วยเรื่องของการที่ แก้รังแคนะคะถ้าเป็นใบผักปังเนี่ยก็จะทำให้ผมของเราเกิดการนุ่มลื่นเพราะว่ามันมีสารเมือกอยู่นะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของมะกรูดค่ะมะกรูดเราจะใช้ผลมะกรูดนะคะแต่ว่าเราจะไม่เอาความเปรี้ยวเยอะนะคะตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องของการแก้รังแคแล้วก็ผมดกดำเงางามค่ะแล้วก็จะมีมะเฟืองซึ่งมะเฟืองนะคะตัวนี้จะช่วยสำหรับคนไหนที่ เป็นรังแคนะคะแล้วก็คนไหนที่ผมมันด้วยนะคะมะเฟืองก็คือใช้มะเฟืองเปรี้ยวนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของอัญชันอัญชันก็คือเรารู้กันอยู่แล้วว่าอัญชันเนี่ยจะทำให้ผมของเราดกดำเงางามนะคะแต่ว่าเวลาที่เราเอามาทำนะคะเราจะไม่เอาเกสรค่ะเราจะดึงเอาเกสรออกเพราะบางคนอาจจะคันหนังศีรษะนะคะอันนี้ก็คือเป็นสมุนไพรที่เกี่ยวกับเส้นผมแต่ว่ามีอีกหลากหลายค่ะตัวนี้อันนี้ก็คือเป็นเพียงแค่ยกตัวอย่างให้ทราบเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ส่วนสำหรับกับผิวนะคะผิวเนี่ยก็คือจะมีในเรื่องของเสลดพังพรตัวเมียนะคะซึ่งเสลดพังพรตัวเมียก็จะช่วยเรื่องของการแก้ผดผื่นคันนะคะมีใบบัวบกนะคะจะช่วยในเรื่องของการรักษาแผลสดนะคะแล้วก็รักษาแผลเป็นนะคะแล้วก็จะมีว่านหางจระเข้เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะมีเปลือกมังคุดเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของการลดอาการอักเสบนะคะ แล้วก็ หรือบางคนที่แบบเป็นสิวที่หลังนะคะก็จะช่วยเรื่องของการ สมานแผลตรงนั้นด้วยนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของขมิ้นค่ะขมิ้นนะคะก็จะแก้ผดผื่นคันค่ะแครอทนะคะจะช่วยเรื่องของการป้องกันแสง UV นะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของ ตะลิงปิงนะคะเราจะใช้ ใบตะลิงปิงเนี่ยจะช่วยแก้คันนะคะตำลึงนะคะก็จะ ดับกลิ่นตัวเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะแล้วก็มีหลายคนที่เราเอาไปทำเป็นสบู่ก้อนแล้วน้องคนไหนที่แบบว่าเป็นสิวนะคะก็ตัวของตำลึงก็ช่วยในเรื่องของลดการเกิดสิวด้วยนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของแตงกวานะคะก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวแล้วก็ผักกาดหัวหรือว่าหัวไชเท้าตัวนี้จะช่วยสำหรับคนไหนที่หน้าเป็นฝ้าเป็นกระนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นสมุนไพรที่ใช้กับ ผิวนะคะแล้วถัดมาค่ะก็คือสารสกัดจากพืชนะคะสารสกัดจากพืชเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด5กลุ่มด้วยกันนะคะกลุ่มที่1เลยก็คือกลุ่มประเภทที่ซาโปนินนะคะมีสารซาโปนินอยู่เนี่ยตัวนี้นะคะจะทำให้เกิดฟองนะคะก็อย่างเช่นในเรื่องของใบมีนะคะประคำดีควายนะคะนี่ก็คือประเภทที่ทำให้เกิดฟองเราจะใช้กลุ่มเรื่องของซาโปนินนะคะส่วนกลุ่มที่2นะคะก็คือจะเป็นกลุ่มในเรื่องของสารแทนนินสารแทนนินนะคะมีรสชาติขมนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือขมฝาดเฝื่อนจะมีสารแทนนินอยู่ซึ่งสารแทนนินจะช่วยยับยั้งเชื้อราและแบคทีเรียนะคะ กลุ่มที่3ค่ะก็คือกลุ่มที่เป็นประเภทเมือกลื่นนะคะเมือกลื่นตัวนี้นะคะจะมีสารมิวซิเลตอยู่ซึ่งสารมิวซิเลตนะคะจะช่วยในเรื่องของการ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะตัวนี้ก็คือ จะเป็นกลุ่มเมือกลื่นเช่นว่านหางจระเข้มะเขือเทศแตงกวานะคะส่วนกลุ่มที่4ก็คือจะเป็นกลุ่มรสเปรี้ยว รสเปรี้ยวนะคะจะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าเผยผิวใหม่นะคะลอกเซลล์เก่าที่ตายแล้วเนี่ยออกนะคะ กลุ่มรสเปรี้ยวก็อย่างเช่นมะกรูดมะนาวมะขามมะเฟืองนะคะ แล้วก็กลุ่มที่5นะคะก็คือกลุ่มที่มีประเภทสารฟลาโวนอยด์นะคะ สารฟลาโวนอยด์เนี่ยนะคะก็คือจะช่วยในเรื่องของการระงับเชื้อรานะคะ แล้วก็เชื้อไวรัส เช่นในเรื่องของเสลดพังพรฟ้าทลายโจรนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการแบ่งกลุ่มพืชสมุนไพรให้เห็นนะคะ แล้วก็ส่วนวิธีการสกัดนะคะ การสกัดแต่ละวิธีนะคะมันขึ้นอยู่กับ สมุนไพรที่เราเอามาค่ะ ว่าสมุนไพรที่เราเอามาเนี่ยเราจะเป็นสมุนไพรประเภทไหน ถ้าสมมติว่าเราจะใช้ ต้มหรือว่าคั้นเนี่ยก็คือเป็นประเภทที่อย่างเช่นถ้าต้มนะคะอาจจะเป็นเปลือกมังคุดนะคะที่ผ่านการตากแห้งมาแล้วนะคะ เอามาต้มหรือคั้นเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ คั้นก็จะเป็นประเภทที่เป็นใบหรือว่ามะเฟืองหรืออะไรที่เราพอคั้นได้เราก็เอามาคั้นได้นะคะ ส่วนวิธีที่2ค่ะก็คือสมุนไพรที่ผ่านการตากแห้งมานะคะ เราก็สามารถเอามาต้มกับน้ำได้นะคะ3นะคะก็คือเป็นแบบผงนะคะ แบบผงอย่างเช่น ตัวเปลือกมังคุดเนี่ยเราบดเป็นผงก็คือสามารถเอาละลายน้ำได้เลยนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นวิธีการสกัด นะคะ เราก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะเอาสมุนไพรตัวไหนมา แล้วก็การสกัดตัวไหนที่ จะเหมาะกับสมุนไพรเหล่านั้นนะคะ เมื่อเรารู้สมุนไพรเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าพอทำเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างสบู่ก้อนนะคะ สบู่ก้อนตัวนี้จะเป็นขนาดประมาณ100 กรัมนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ถ้าเราเอาไปทำเองนะคะ210 บาทเนี่ยทำได้10 ก้อนก้อนนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสบู่เปลือกมังคุดค่ะ หรือว่าสีดำๆแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสบู่ถ่านหรือว่าสบู่ชาโคนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นสบู่จากขมิ้นนะคะ จะใช้ผงขมิ้น สมุนไพรนะคะ พอตั้งนานไปเนี่ยสีจะเป็นซีดเป็นธรรมดานะคะ เพราะว่าเป็นเราจะใช้สมุนไพรสดเราไม่ได้ใช้สีผสมนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ มะกรูดอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอัญชันที่เป็นเกี่ยวกับแชมพูนะคะ หรือว่า จะมี ในเรื่องของสบู่เหลวนะคะ จากขมิ้นนะคะ ก็สังเกตดูแต่เนื่องจากตัวนี้สังเกตดูนะคะ มันเป็นผงดังนั้นการที่เราใช้สมุนไพรผงเนี่ยมันจะตกตะกอนเป็นธรรมดานะคะ แต่ว่าสามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ ส่วนตัวอัญชันเนี่ยจะเป็นใช้วิธีการต้มค่ะ การต้มนะคะ แล้วก็มะกรูดเนี่ยเราจะใช้เอาผิวมะกรูดมาปัด นะคะ อันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของสมุนไพรนะคะ หรือว่าเป็นมะกรูดสด 100% ตัวนี้จะเป็นใช้ในเรื่องของวิธีการต้มนะคะ ก็คือการทำมะกรูด 100% มีทั้งแบบปั่นแล้วก็แบบต้มนะคะแบบปิ้งไฟแล้วก็แบบต้มแต่ตัวนี้ก็คือเนื่องจากเราป้องกันไม่ให้มันแยกชั้นด้วยค่ะก็เลยใช้วิธีการต้มนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของน้ำมันซึ่งเป็นธรรมชาติล้วนเลยก็คือจะเป็นน้ำมันจากบอระเพ็ดค่ะตัวนี้นะคะก็คือจะช่วยสำหรับคนไหนที่อยากให้ผมกระตุ้นเกิดขึ้นมาเร็วนะคะแล้วก็ ช่วยในเรื่องของคนไหนที่หนังศีรษะแห้งด้วยนะคะและเป็นรังแคนะคะอันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของห้องผลิตภัณฑ์จุดแรกนะคะซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นในจุดในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะคะการทำผลิตภัณฑ์ใช้เองซึ่งเป็นอีกหนึ่งเสาเข็มนะคะเวลาที่ ศูนย์แห่งนี้นะคะเป็นศูนย์แสดงแนวคิดของในหลวงในรัชกาลที่9นะคะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสาเข็มค่ะในเรื่องของการพอใช้นะคะการที่เราพึ่งตนเองนะคะแล้วยังสามารถลดค่าใช้จ่ายได้ด้วยการที่เราหันมาทำเองนอกจากลดค่าใช้จ่ายแล้วนะคะก็ยังรู้ด้วยว่าเวลา สิ่งที่เราทำไปเราใส่อะไรลงไปบ้างนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีของการที่เราทำเองนะคะแล้วก็แต่ละอย่างที่เราทำนะคะจะใช้เวลาน้อยมากนะคะอันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของการพึ่งตนเองนะคะเรื่องของ การลดค่าใช้จ่ายรวมไปถึงการเอาสมุนไพรมาประยุกต์ใช้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็คือเรื่องของการ ทำผลิตภัณฑ์นะคะซึ่งเป็นจุดแรกจุดลดค่าใช้จ่ายนั้นนะคะก็ มีเพียงเท่านี้นะคะงั้นเดี๋ยว สำหรับช่วงต่อไปนะคะก็คือ วันมะรืนนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการทำน้ำแดดเดียวนะคะเป็นอีกหนึ่งจุดเรียนรู้นะคะในเรื่องของศูนย์ภูมิรักษ์เป็นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะสำหรับวันนี้ในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนก็จบเพียงแค่นี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมด้วยขอบคุณค่ะ